ทำอย่างนี้แล้ววันนี้เราจะมาตอนนี้เรานั่งรถบัสกับหมวยแล้วก็พอในพานะเพราะว่าเราจะมาไปว่ายน้ำกันนะคะนี่สถานด้วย ร้อนยิ่งแดดร้อนนะ เราจะไปกันละ
เฮ้ยนั่นเปล่า เพลง
กระเป๋ามันอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้อย่าไปแล้วเราไปกันเลยนะคะ
โทรศัพท์เรากำลังเปิดเครื่องอยู่นะคะ
เราไป รถบัสที่หลังก็ตามมานะคะ
เนี่ย
มีร้านขนมด้วย
อันนี้กระจกใส
แป๊บนึง มืดจังไอ้นั่นสว่างไอ้นั่นโทรศัพท์มันไม่ทนมันเฉย
เฮ้ยตอนพวกเราขึ้นมาไม่มีคนขับไม่ใช่หรอ เฮ้ย
เฮ้ยใครขับ ไปแล้วคะ ไปกันเลย แดดร้อนว่ะ
เขาจะถ่ายถึงจบกันเลยนะ
เออ เรากำลังไปนี่ก็โรงเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็จะไปว่ายน้ำนะคะ
โรงเรียนเรานะ
ไปว่ายน้ำวันที่ 2นะคะเมื่อวานเราไปแล้ว
นักเรียนรถ อันนี้วันที่สองอะเมื่อวานมิ้นถ่ายคลิปแล้วแต่ว่ามิ้นถ่ายใส่เพราะว่าบัญชีไม่ได้เลย ว้ายอย่าพูดแทรกกัน
ก็ถ่าย เฮ้ยเจนถ่ายมัธยมนะ
โรงเรียนมัธยมวัดหนองแขม แล้วอีกโรงเรียนเราก็อยู่ตรงนั้นนะ
วิวสวยมาก
สวยที่สุด
เอามาส่งว่าตายค่ะ
อะไร แกะ
เอามาลงกันไปละ
เมื่อกี้เราปิดมาแล้ว
เนี่ย มาทางเนี้ยเนี่ยรู้อ่ะ
มันไม่ดึงไม่สิ
เออแค่นี้ก็พอ
เนี่ยตอนนี้กำลัง
นี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ปิด
โอ้ยมีม่านออกไปด้วย
มีม่านออกไปด้วย
ตอนนี้กำลังจะไปนะนั่งรถกันไป นั่งรถบัสนะ
นี่ก็คือมินค่ะ
น่าจริงนั่งรถนะ
นี่ก็คือคนที่
ตอนที่ไปเที่ยวที่ไปทัศนศึกษาเขาเปิดแอร์นะแต่ตอนนี้เขาร้อนมากเลยเพราะว่ามันไม่ไกล เมื่อวานวันแรกเลย
ใช่ไม่ที่ท้อง จะไปชมบรรยากาศกันเลย เอามารีวิวว่า เราก็จะไปเจอคลองทวีวัฒนา
ของอะไรนะของ
วัฒนา
ทวีวัฒนานะคะ
สวนหลวงสอง
สนามหลวง สนาม อะไรเนี่ยสนามหลวงสองนี่เขาตกแต่งไว้ด้วย ไปกันเลย
ตอนนี้เราเมามาก
โรงเรียนวัดหนองแขมนี่รถ ดูไม่ได้นั่งอ่ะโอ้ยถนนว่างแดดีแดดีแดแดแด
โอ้ยเพราะว่าคุณตัวคน ทำไมอ่ะ
เว้ยมาผิด
ไม่ต้องปิดทางนี้ไม่ต้องปิดทางนี้
ก็ใช่ไงเราไม่ได้ไปทางนั้นเราจะหันทางนี้
ต้น ไม่ใช่
ตอนนี้หยุดก่อน
เราจะบรรยาย
แล้วชมบรรยากาศ
นี่ค่ะ
บรรยากาศของเรา ตอนนี้รถยังเลื่อนๆไปนะคะ
หัวอย่าบังสิมินจ๋า
เอา คิดว่าหัวฉันไม่บังแล้วจริงหัวฉันบังอยู่
นี่ค่ะตรงนี้ก็คือหนองแขมนะคะ
น้องแคมแคมแคม
เดี๋ยวจะซูมไปใกล้ๆโอ้ยรถไปแล้วนี่นะคะหนองแขม
แล้วพิมพ์ไว้ ไปแล้วนะ โอ้ยลมเย็นอ่ะ โอ้ยดูดิตอนนี้ขึ้นสะพานแล้วนะคะนี่สวยสวยสวย โอ้ยรถ
โอ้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 
โอ้ยมันอาจจะภาพสั่นหรือมีเสียงรบกวนนิดนึงเพราะว่าเสียงดังกว่านี้อีกอะ
ถ้าภาพสัตว์ ถ้าภาพของเราสั่นก็
ขออภัย
ขอโทษด้วยนะคะ
ก็กินไปดิ ขี้เกียจเอาลงมา ตอนนี้นะคะบ้านเราอยู่ฝั่งไหนเนาะ
ตอนนี้ก็เลี้ยวค่ะ
บ้านเราอยู่ฝั่งไหนอะ
พวกเรานะคะชาวพระนครค่ะ
ย้อนกลับมาเขาย้อนกลับมา
ไม่รู้นะเขาย้อนกลับมาทำไมอ่ะ
หรือเขาจะไปทางลัดนะ เขาย้อนกลับมาเขาย้อนมา
เขาย้อนกลับมา
เขาจะย้อนไปโรงเรียนเราอะเอาไงอะ
เขาจะย้อนไปโรงเรียนทำไมอ่ะ
เออเขาจะย้อนไปบ้านมินด้วย
อ้าวงั้นแสดงว่าเขาไม่ให้เราไปว่ายน้ำแล้วเหรอ
<laughs> บ้า งงกับคนขับ
ตอนนี้ค่ะยังอนาถมากค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่รู้งงกับเขาว่าเขาย้อนทำไม
เฮ้ยเจ๊พวกเรากำลังจะกลับบ้าน พวกเรากำลังจะกลับบ้านเย้ เรากำลังขึ้นรถเมล์สาย5อยู่ สาย2สาย2
นี่ค่ะตอนนี้ก็ไปแดดร้อนมากเลยตอนนี้ดูดิแดดร้อนเนาะ
แดดร้อนมากๆค่ะ
แดด
แค่เห็นในโทรศัพท์ ก็รู้แล้วนะคะว่าแดดมันร้อนแค่ไหน เราก็เลยปิดผ้าม่านนะ
ดูเงา ดูเงาสิดูเงาดิ
ทำการปิดผ้าม่าน
มาเลยเหรอเนี่ย
จะปิดเฮ้ยแต่ในนี้มันก็เห็นเงานะเพราะว่าเอามองไม่เห็น
มองไม่เห็น
คิดว่าจะ ใครใกล้ที่สุด
เออ26 27เลขที่เองเลขที่เรา25 26 27โอ้ย ก็คือว่ามินเลขที่27นะค
เราเลขที่25ค่ะ เราเลขที่นี้
อันนี้ของเลขที่ของออมสินนะคะ อันนี้เลขที่ของหมวยค่ะ25
อันนี้เลขที่ของ
เนี่ยบ้านเราเนี่ยบ้านเรา
นี่ไงบ้านเราผ่านไปแล้วบ้านเราผ่านไปแล้ว มันเลยบ้าน
เราก็จะไปดู
โอเค
ตอนนี้กำลังขึ้นสะพาน
อันนี้เลขที่มิ้นนะคะ อันนี้เลขที่เพื่อนเราพอเทพา
กำลังจะขึ้นสะพานแล้วนี่ค่ะขึ้นสะพานแล้ว
อันนี้เลขที่เรา
อันนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ
เพราะว่ามันถึงนานมาก
ถ้าจริงมันนั่งรถอีกคันหนึ่งนะแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้เรานั่งรถหมีภูนะคะ ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ตอนแรกเรานั่งรถลูกการ์ตูนผู้หญิง
ตอนนี้ก็ใกล้จะไปตลาดผู้ยอดยิ่งนะคะ เราจะไปตลาดผู้ยอดยิ่งไปซื้อของกัน โอ้ยรถผ่านเร็วมากเลย
เรานั่งที่ถูกแล้วแหละเพราะว่า เลขที่เรา นั่งที่ถูก ไอเจนั่งได้ถูกที่นะ เจมันมีที่
อันนี้ที่เราเลยที่ประจำเรา ตอนนี้ถึงตลาดผู้ยางยังไม่ถึงนะ
นี่ค่ะตอนนี้ถึงพจนานุกรมเอ้ยไม่ใช่
ใกล้ถึง
ถึงที่ทำงานเก่าพ่อเรานะคะ
อันนี้เป็น อันนี้
ตอนนี้เราถ่ายไป7 นาทีนะคะ
ได้7 นาทีเหมือนกันเลย นี่ ถึงตลาดผู้ยอดยิ่งแล้วพอตลาดผู้ยอดยิ่งจะอยู่ด้านหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะตลาดผู้ยิ่ง
นี่มันซีเจ ใช่สิก็จะถึงแล้วเนี่ย
นี่ไงตลาดผู้ยอดยิ่ง
อาจจะมองไม่เห็นนะคะ
มีร้านขายยาค่ะ
กินอะไรวะ
เองถ้าเกิดเราถ่ายพวกเราถ่าย
กินเหมือนข้าวเหนียวเลย
เองเดี๋ยวถ้าเกิดพวกเราถ้าเกิดพวกเราถ่ายจริงนะห้ามพูดคำหยาบกันนะ โอเคค่ะแล้วก็
เขาก็ เราไม่พูดอย่าง อุ้ยมีถังขยะด้วยมาเจอถังขยะ
อาหารหมา ว่าแม่ได้กินอาหารหมา
พูดเบาๆหน่อยก็ได้นะ เอ็งกี่นาทีแล้ว8 นาทีแล้ว
7 5 เอ้ย7 นาทีเลย
อุ้ยรถผ่านเร็วมากเลยอ่ะ อุ้ยรถสั่น อุ้ยรถสั่น
เฮ้ยตรงนี้เราอยู่หมู่บ้านอะไรเอ่ย
หมู่บ้านที่อะไรนะ เมื่อกี้ไม่บอกมีสองโมเลยครับแบบ
ขออภัยนะคะเมื่อกี้
ไม่บอกว่าบ้าน
เขาไปทางลัดเย
เขาไปทางลัดนะนั่นจึงเขาไป ไม่ต้องไปทำไมต้องไปทางลัดด้วยวะ
นี่ค่ะ สมุทรสาครค่ะอ้าว ไปสาขาอธิบายนะคะ
อันนี้เขารู้เส้นทางตลอดเลยค่ะ
จะไปต่อ
ต่อเลยคะ
ต่อราชบุรี ราชบุรีแล้วไปเพชรบุรี
ตอนนี้นะ
ไปสมุทรสงครามไปสมุทรสงครามต่อ ราชบุรีแล้วก็ไปสมุทรสงคราม อันนี้มีร้านขายยา ร้านขายยาบ้าน
นี่มีขายเครื่องใช้พวกนี้ด้วยนะ ว้าวว้าว นี่ตอนนี้เรากำลังออกถนนใหญ่นะ
ถนนใหญ่ถนนใหญ่
ไม่ได้ยานนะ
บ้านย่าเขาไปเป็น
เหมือนเราเลยเราก็เคยไปบ้านเราแหมวไปบ้านเนี่ยอุ้ยดูดิ
เฮ้ยตอนนี้มีเรือ เป็นรูปเรือสวยอ่ะ
สวยสวย
แต่ตอนกลับค่อยถ่ายรูปเก็บไว้ไม่รู้ว่าเขาจะแวะมาทางนี้หรือเปล่าขับรถ
โอ้ถึงที่ลมทุกที
ขนาดเปลี่ยนคนขับ ก็เปลี่ยนคนขับ เปลี่ยน ตอนนี้เราแค่9 นาที
10 นาที ไม่ค่อยมีแดดแล้ว โอ้มีรถผ่าน
อยู่นิดเดียว
แต่แดดมันอยู่ข้างนอก ว้าวเข้าถนนใหญ่แล้ว มีรูปพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ ถ้ามีพูดผิดอะไรขออภัยด้วยนะ ตอนนี้ก็ไว้อะไรกันอยู่ แต่ว่าจะร้องไห้แล้วเห็นรูปท่าน โอ๊ยแกดิ ว้าวดูสิ ตอนนี้ลมก็เย็นอยู่นะ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยวันนี้ก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เสียงได้ ว้าวรถข้างหลังก็จะตามมา
ตรงนี้เป็นสะพาน19นะคะ
โอ้คุณก้าวเอามาให้ฉันดิ วิวสวยมากเลย
เฮ้ยมีหุ่นไม้กางเขนด้วยอ่ะ ไปแล้ว เราเห็นแต่กล้องไม่เห็น เราเห็นแต่กล้องไม่เห็น
เราเห็นแต่กล้องไม่เห็น มึนหัวมากตอนนี้
มึนมาก
เอารถหยุดละ
11 นาทีแล้วเหรอ
วัดไงวัดดีสายโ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 ย ลองเพลงผิด นี่ค่ะเห็นไหมรถเขาตามมา
ตอนนี้เราถ่ายออกนอกหน้าต่าง
อันตรายระวังแรง
ระวังโทรศัพท์ตก
ไม่โทรศัพท์ตก
โทรศัพท์ตกเองในรถมีคนขับนะคะ นี่เนี่ย ถ้าเขาโชคดีนะอีทำโทรศัพท์ตกใส่มือนะที่คนขับอ่ะ
นี่
ขับโคตรโชคดีอะได้โทรศัพท์มาฟรี
เดี๋ยวรถเขาจะตามมานะ แต่แม่เข้ารหัสเราไม่ได้นี่รถมาตามมาเลยตามมาตามมา
ก๋วยเตี๋ยว
ขนมจีนคุณแม่
ก๋วยเตี๋ยวต้มเลือดหมูไข่ขนมจีนก๋วยจั๊บไอ้ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ
ตอนนี้ถนนเกือบว่างๆค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะเป็นวันจันทร์นะคะวันนี้วันพุธนะคะ เพราะวันจันทร์เป็นวันครู วันนี้เป็นวันที่2นะเราไป5 วันนะคะ5 วัน
รวมถึงวันจันทร์หน้าอีกวันหนึ่ง
วันจันทร์ไม่เกี่ยวค่ะเขาไม่ได้ไปกัน
นี่วันจันทร์มา
วันจันทร์มา วันครูนะ
ไอ้หมวยหมายถึงวันจันทร์อะไร
วันจันทร์หน้า
วันจันทร์หน้ามา
เอารถหยุด
ใครบอกให้มา
เราเข้าต่อเข้าต่อนะคะ